อ่ะ มา เราจะมาเฉลยตัวนี้กัน ตัวบลูทูธของครูติดไหมเนี่ย ทำไมมันไม่ติด บลูทูธออน เมาส์ปากกาติดยัง อืม ตอนนี้มีกี่คนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน มีกี่คน หลายคนมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ อุปกรณ์ยังไม่พร้อมเท่าไหร่เลย อ่ะ อุปกรณ์น่าจะพร้อมแล้ว เห็นคุณครูไหมลูก เห็นแล้วนะ อ่ะ เตรียมพร้อม
ค่ะ
อ่ะ เฉลย เฉลยกัน ปากกา ลบหกสิบสาม ลบสิบห้า ตอบเท่าไหร่คะ
ลบเจ็ดสิบแปด
ลบเจ็ดสิบแปด
โอเค
ลบเจ็ดสิบแปดค่ะ
ลบเจ็ดสิบแปด ถูกค่ะ ทำไมจอคุณครูเป็นอย่างนี้ อ่ะ โอเค ลบเจ็ดสิบแปด ถูกค่ะ อ่ะ ข้อสอง ลบลบเป็น
บวก
บวก
บวก เลยรวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
สี่สิบ
ลบสี่
สี่สิบ
สี่สิบ อ่ะ ข้อสาม
ลบหนึ่ง
ใช่ค่ะ มันคือลบหนึ่ง ข้อสี่ ข้อสี่ลูก
ลบร้อยสิบ
ลบหนึ่งร้อย
อ่า อย่าลืมตัวทดนะ หนึ่งร้อยอะไร
สิบ
หนึ่งร้อยสิบนะคะ
หนึ่งร้อยสิบ
ตัวนี้ลบลบเป็นอะไร บวกใช่ไหมคะ เลยเกิดการหักล้างการตอบลบ สี่
สี่สิบสาม
สาม ลบสี่สิบสาม ลูกไม่ใช่ห้ากว่านะ อ่ะ ตัวนี้ข้อหกตอบอะไร
ลบหกสิบห้า
ใช่ลบหกสิบห้า
ลบ ห้า
อ่ะ ข้อเจ็ดล่ะลูก
ลบหกสิบห้า
เป็น
ลบเก้าเอ่อ
ข้อเจ็ด
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสาม
ใช่ใช่ ใช่ที่เก้าสิบสาม แต่ไม่ใช่เครื่องหมายลบ มันคือเก้าสิบสามค่ะ
เก้าสิบสามครับผม
โอเค อ่ะ ข้อแปด รวมกันเป็นลบ ห้าสิบเท่าไหร่
ลบห้าสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อ่าห้าสิบเอ็ดนะคะ อ่าเสียงสะท้อนนักเรียนระวังลำโพง มันสะท้อนกันนะคะ อันนี้หักล้างกันได้เป็นหนึ่งร้อยสิบ
ร้อยสิบสอง
สอง ข้อที่สิบค่ะ รวมกัน รวมกันก็เป็น
หนึ่งร้อย
หนึ่ง
ร้อย
สี่สิบเอ็ด
ร้อยสี่สิบเอ็ด
ถูกค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด โอเค ข้อที่สิบเอ็ดลูกข้อที่สิบเอ็ด ได้เป็น
ลบสาม
ลบสามสิบเก้า
ถูกค่ะลบสามสิบเก้าข้อที่สิบสองอย่าลืมหักล้าง
ลบ
ลบ
กัน
เจ็ด
เจ็ด
ใช่ค่ะลบ
ลบเจ็ด
ลบเจ็ด
เจ็ดข้อที่สิบสามลูกสิบสาม
ลบเก้า
ลบ
ลบ
สิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบ
ลบเก้าสิบเจ็ดโอเคค่ะ ข้อสิบสี่ลูก
ลบเจ็ดสิบหกค่ะ
ลบเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบ
ใช่ลบเจ็ดสิบหกค่ะ
ครับ
ข้อที่สิบห้าค่ะ หักล้างกัน
ห้าสิบห้า
ลบสี่สิบห้า
ห้า
ได้เป็นลบสี่สิบห้าเพราะว่าตัวสิบสี่เนี่ยโดนยืมใช่ไหมคะสิบสี่โดนยืมนะ โดนยืมไปเหลือสิบสามนะคะสิบสามเลยลบกับเก้าเหลือสี่นะคะอ่ะตัวนี้ค่ะได้เป็น
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดค่ะที่เป็นบวกอ่ะข้อนี้ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่
หนึ่งร้อยสี่
หนึ่งร้อยสี่ถูกต้องข้อสิบแปด
ลบสี่สิบแปด
ลบสี่สิบแปดค่ะข้อสิบเก้าค่ะ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้า
อ่าได้แปดสิบห้านะคะเพราะเป็นบวกกัน อ่าข้อยี่สิบข้อยี่สิบ ได้
ลบห้าสิบเก้า
ลบห้าสิบเก้าค่ะ
อ่าถูกต้องลบห้าสิบเก้าค่ะถูกต้องโอเคนักเรียนรวบรวมคะแนนไว้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะถามนักเรียนอีกรอบหนึ่งว่าได้กี่คะแนนนะคะยังไม่ต้องถ่ายรูปลงนะไม่ต้องถ่ายรูปลงนะคะเพราะว่ายังมีเพื่อนหนึ่งทับสิบหกที่ยังไม่ได้ทำโอเคไหม โอเคนะเพื่อนยังไม่ได้ทำ อย่าถ่ายลงให้เพื่อนดูนะคะนักเรียนรวมคะแนนของตัวเองไว้อ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะสอน เกี่ยวกับเรื่องของ การหาผลลัพธ์ที่เป็นเรื่องค่าสัมบูรณ์ของจำนวน มองเห็นเปล่า ตรงที่แชร์หน้าจอเห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
โอเค อ่ะตอนนี้นักเรียนคนไหนได้คะแนนเท่าไหร่นักเรียนพิมพ์บอกในแชทให้คุณครูได้ไหมคะ อ่ะพิมพ์บอกในแชทบอกแค่คะแนนนะคะว่านักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่ โอเคนะ
ได้ค่ะได้
อ่ะบอกคะแนน
ครูคะไปเฉลย
คะ
ได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ได้ไหมคะ
ครูครูครูฟังไม่ทัน
เปิดเฉลยใหม่ได้ไหมคะ
เฉลยใหม่อ๋อดูเฉลยใหม่ได้ไหมได้ได้อ่ะดูเฉลยใหม่ อ่ะ คุณครูให้ดูเฉลยใหม่นะคะโอเค ตัวนี้ตัวเฉลยแต่ไม่ต้องบอกเพื่อนหนึ่งทับสิบหกนะ อ่ะ ดูเฉลยเสร็จยังคะ อ่ะนักเรียนดูเฉลยเสร็จหรือยัง
เก ไลน์ค้าง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคงั้นคุณครูยกลง โอเค
เคเดี๋ยวเขาเข้าไปใหม่
อ่ะทีนี้ ใครได้คะแนนเท่าไหร่บอกบอกมาในไลน์ เดี๋ยวนี้เลย อ่ะบอกชื่อจริงก่อนก็ได้อ่ะชื่อจริงได้เท่านั้นเท่านี้โอเคเนาะอ่ะ นี่
สอง
ครู จะเริ่มสอนแล้วนะ พร้อมไหมเอ่ย เดี๋ยวรอก่อนรอคนบอกคะแนนก่อน
มัน ตาย เอาอีนี้นี่ เข้าไม่
โอเค สอนแล้วนะคะอ่ะหนึ่งทับหนึ่งคะ หนึ่งทับหนึ่ง ฟังนะคุณครูจะเริ่มสอนแล้วนะคะอ่ะทีนี้เรามารู้จักเรื่องค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มภาษาอังกฤษพูดว่า absolute value นะคะ value ก็คือค่านั่นเองค่าค่าของ absolute นั่นเองนะคะทีนี้เราจะคุ้นเคยกับเรื่อง เรื่องอะไรเอ่ยเรื่องค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็ม อ่ะนักเรียน ฟังคุณครูอยู่เปล่า
ฟังอยู่
อ่ะ
ค่ะ
ทีนี้นะคะคุณครูจะพูดเลยนะค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มเนี่ยคือระยะห่างจากศูนย์ถึงจำนวนนั้นๆเราจะใช้สัญลักษณ์ที่มีอยู่สองเส้นอะสองขีดนะคะอ่ะที่มีอยู่สองเส้นสอง เป็นตัวบอกว่ามันอยู่ใน absolute โอเคไหมที่เนี่ยบอกว่าค่ามันเป็นเท่าไหร่เราจะได้รู้จักกัน สองขีดนี้นี่คือ ค่าอ่า absolute แปด absolute สามหรือจะพูดว่าค่าสัมบูรณ์ของแปดค่าสัมบูรณ์ของสามอ่านักเรียนปิดไมค์ก่อนก็ได้ลูกเสียงมันสะท้อน
เอาแล้วมันจะเปิดทำไม
อ่ะ นักเรียนปิดไมค์ก่อนก็ได้แล้วพอจะตอบค่อยกดไมค์เปิดตอบแล้วก็ปิดคืนเหมือนเดิมโอเคนะ โอเค อ่ะ มาดู เรามารู้จักแล้วนะว่ามันเป็นระยะห่างจากจำนวนนั้นถึงศูนย์นะคะ แล้วเราจะมารู้จักค่าสัมบูรณ์ของแปด ค่าสัมบูรณ์ของสาม ค่าสัมบูรณ์ของศูนย์ ค่าสัมบูรณ์ของลบสาม ตัวนี้เวลาอ่านว่าค่าสัมบูรณ์ของลบแปด ตัวนี้อ่านว่าค่าสัมบูรณ์ของลบสามสิบสองนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู มาดูตัวถัดไป อ่ะ ทีนี้ค่าสัมบูรณ์ของแปด นี่คือเลขแปด พอมองเห็นเลขแปดแล้วเขาบอกว่ามันเป็นระยะห่างจากจำนวนนั้นไปจนถึงศูนย์ โอ้เมาส์ปากกาครู นักเรียนมองเห็นไหม นี่ ระยะห่างนะคะ ระยะห่างของมัน แสดงว่านี่ค่าสัมบูรณ์ของแปด มีระยะห่างอยู่กี่ช่อง มีแปดช่อง ก็ค่าสัมบูรณ์ของแปด มีค่าเป็นแปดนะคะ โอเคไหม อ่ะ มาดูข้อที่สองนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของสอง นี่คือค่าสัมบูรณ์ของสอง มันคือระยะห่างจากศูนย์ไปจนถึงสอง แสดงว่ามันมีค่าเป็นกี่หน่วย สองหน่วยค่ะ โอเค ต่อไปค่าสัมบูรณ์ของศูนย์ มันได้ไปไหนไหมคะ ถ้ามันได้ไปทางอื่นมันจะเป็นค่าอื่น แต่ค่าสัมบูรณ์ของศูนย์ มันได้ไปไหนไหม มันไม่ได้ไป มันไม่ได้ไป แสดงว่าค่าสัมบูรณ์ของศูนย์มีค่าเป็นศูนย์ เพราะมันอยู่ที่เดิม ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ โอเคนะ มาดูตัวนี้ค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของลบสาม นี่ ค่าสัมบูรณ์ของลบสาม ดูซิ ระยะห่างจากลบสามไปจนถึงศูนย์ มีค่าเป็นเท่าไหร่ กี่หน่วย สามหน่วย ถ้าสามหน่วย
สาม
ใช่ค่ะ สามหน่วย สามหน่วย อ่า ลองสังเกตนะ พอเป็นสามหน่วย อ่ะ ตัวนี้ค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของลบเจ็ด อยู่ตรงไหน ลบเจ็ด นี่ ลบเจ็ด มันห่างจากศูนย์กี่หน่วย
เจ็ด
เจ็ดหน่วย
เจ็ดหน่วย ใช่ค่ะ นักเรียนก็ต้องเขียนคำตอบเป็นเจ็ด แล้วถ้าตัวนี้ล่ะ คุณครูแถมให้ ค่าสัมบูรณ์ของลบสามสิบสอง นักเรียนคิดว่าจะมีค่าเป็นเท่าไหร่
สามสิบสอง
ใช่
สามสิบสองหน่วย
ถูกต้อง แสดงว่าอะไรที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์ จะมีค่าเป็นอะไรคะ เป็นบวกเป็นลบ จำนวนที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์เลยมีค่าเป็นบวกเสมอ สังเกตไหม เพราะว่าตัวนี้นักเรียนที่มีลบเนี่ย มีบวกเสมอใช่ไหมคะ ทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
อ่ะ แล้วทีนี้คุณครูแถม แถมให้ แล้วตัวนี้ล่ะ ลบค่าสัมบูรณ์สิบมีค่าเป็นเท่าใด เป็นเท่าไหร่
สิบ
สิบ
อ่า ใครตอบสิบที่เป็นบวกผิดนะคะ
สิบค่ะ
ค่าตัวนี้คือลบสิบ ทำไมได้ลบคะ เพราะตัวลบไม่ได้อยู่ในค่าสัมบูรณ์ ตัวเนี้ยไม่อยู่นะคะ ไม่ได้อยู่ในค่าสัมบูรณ์ สังเกตไหม ตัวเราที่เราเคยเขียนไปเนี่ย ตัวลบอ่ะมันอยู่ในค่าสัมบูรณ์หมดเลย แต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้อยู่แสดงว่ามันยังคงมีค่าเป็นลบสิบ เก็ตไหม โอเคยัง อ่ะ ครูไปต่อนะ ไปต่อนะคะ อ่ะ ไปตัวนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูนิยามในหนังสือเนี่ย ถ้าเธอไปอ่านอ่ะ มันจะบอกตัวนี้ค่ะ เมื่อ a แทนจำนวนใดๆ ค่าสัมบูรณ์ ค่าสัมบูรณ์ของ a คือระยะห่างจากศูนย์ถึง a นะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์แทนมาให้เธอ โอเคนะคะ ตัวนี้ก็คุณครูยกตัวอย่างไปแล้ว อ่ะ มาลองดู จงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้ คุณครูยกตัวอย่างมาสี่ข้อ ให้นักเรียนดูสี่ข้อนี้ดู อ่ะ ข้อที่หนึ่ง ทำไมคุณครูต้องทำสองบรรทัดให้เธอดู เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของค่าสัมบูรณ์หรือเครื่องหมายนั่นเอง อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ บรรทัดแรก ข้อที่หนึ่ง หก บวกค่าสัมบูรณ์ลบเก้า ตัวนี้ค่าสัมบูรณ์ลบเก้าของนักเรียนเปลี่ยนเป็นอะไร
เก้า
ถูกค่ะ แต่นักเรียนห้ามเขียนเก้ามาตัวเดียวนะ ใครเขียนเก้ามาตัวเดียวผิดค่ะ เพราะนักเรียนต้องดูด้วยว่าทั้งหมดนี้ในโจทย์ของเราอ่ะมีอะไรบ้าง มีเลขหกบวกกันกับเก้า นี่ค่ะ นักเรียนจะได้คำตอบในบรรทัดแรกเป็นแบบนี้ เก็ตไหมอ่ะ เสร็จแล้วหกบวกกับเก้ามีค่าเป็นเท่าไหร่
สิบห้า
สิบ ห้า เนี่ยค่ะ คือคำตอบของนักเรียน ตัวนี้ค่ะ เป็นคำตอบของเรา โอเคนะ อย่าเขียนแค่ตัวเดียว อ่ะ มาดูข้อที่สองค่ะ สิบสามได้เปลี่ยนไหม
ไม่
ไม่ได้เปลี่ยนเวลาเขียนนักเรียนค่อยๆดูความหมายจากซ้ายไปขวานะคะ
ไม่
แสดงว่าเขียน สิบสาม บวก บวกกับอะไรคะตัวนี้
หนึ่ง
หนึ่ง
ใช่ค่ะ บวกกับหนึ่ง นักเรียนเลยมีได้คำตอบเป็น สิบ สี่
สิบสี่
ใช่ใช่ นี่คำตอบถูกแล้ว อ่ะ มาดูข้อที่สามค่ะ ดูจากซ้ายไปขวานะคะ ตัวนี้ดูยาก ตอบเป็นอะไร
ลบเจ็ด
ลบสี่ค่ะ
ลบเจ็ดบวกกับสาม ดังนั้นได้คำตอบเป็นลบสี่ถูกต้องค่ะ โอเค ทีเนี้ยถ้าใคร
สาม
ถ้าใครหัวไวเนี่ยมันสามารถทำได้ แต่ถ้านักเรียนไม่ถนัดนะคะ
ลบสี่
ทำทีละขั้น เนี่ยจากซ้ายไปขวา ข้อสี่มีค่าเป็นลบสาม ใช่ไหมคะ ลบกันกับตัวนี้มีค่าเป็นสิบห้า ไม่ใช่ลบลบเป็นบวกนะคะ
ห้า
ตัวนี้คือสัญลักษณ์ค่าสัมบูรณ์ ไม่ใช่วงเล็บ ดังนั้นนักเรียนลองสังเกตดูว่ามันไม่สามารถนำมาทำลบลบเป็นบวกได้ โอเคนะ อ่ะ ดังนั้นตัวนี้พวกเดียวกันไหม พวกเดียวกัน ถ้าพวกเดียวกันเลยต้องรวมกันเป็นลบสิบ
สิบแปด
แปด ใช่ค่ะ อ่ะ ทีนี้คุณครูยกตัวอย่างให้ดูแล้ว เดี๋ยวจะให้นักเรียนลองทำดูนะคะ มีทั้งหมดอยู่สิบข้อ มีทั้งหมดอยู่สิบข้อนะคะ นักเรียนไม่ต้องเร่งตัวเอง นักเรียนทำทีละขั้นตอน พยายามทำทีละขั้นตอน แปลงโจทย์ให้มันถูกต้องก่อนแล้วหาคำตอบนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำลงในสมุดตัวเอง ทำลงในสมุดตัวเองนะคะ อ่ะ ใครจะถ่ายรูปบนหน้าจอตอนนี้ก่อนก็ได้ เอาโทรศัพท์ โอ้ ไม่ได้สิ เธอเอาดูโทรศัพท์ดูกับครูอยู่ เออ งงเลย อ่ะ เขียนโจทย์ตอนนี้เลยลูก เขียนโจทย์เลย โจทย์ตามนี้นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวโจทย์นี้คะ
ครับไม่เห็นหน้าจอ
ฮะ นักเรียนไม่เห็นหน้าจอเหรอ งั้น
หนูเห็น
หนูเห็น งั้นเดี๋ยวคุณครูทำรูปลงใส่ในโจทย์ของไอในในแชทนะคะ แล้วนักเรียนไปดู ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เฉลยในช่วงเย็นของวันนี้ โอเคไหม โอเคไหมเนี่ย โอเค คุณครูส่งรูปโจทย์ลงไปแล้ว ทีนี้ งั้นวันนี้ยังไม่ได้เฉลยเวลานี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนมีเวลาทำ ใช้ทักษะเหมือนเมื่อสักครู่นะคะ ว่าทำอย่างไรเรียนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูเอารูปของการเรียนเมื่อสักครู่ให้นักเรียนดูด้วย โอเคนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูดูก่อน ตอนนี้มีใครมาออนกับออนไลน์กับครูบ้างเนี่ย โอ้ มีมิลลี่ มี กิตตทัศน์ โอ้ เยอะหลายคนเลย อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวขอขอถามอีกรอบนึง คนที่ส่งคะแนนมาในตอนนี้นะคะ คุณครูถือว่านักเรียนได้เรียนออนไลน์กับคุณครูนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ส่งคะแนนในตอนนี้ อ่ะ คะแนนที่ส่งไป ยี่สิบ ข้อเมื่อสักครู่เนี่ย ยี่สิบ ข้อเมื่อสักครู่นะคะ ใครไม่ได้ส่งมาถือว่านักเรียนไม่ได้เรียนออนไลน์กับคุณครูนะ โอเคไหม อ่ะ โอเคนะคะ ส่วน ตัวแบบทดสอบ ยี่สิบ ข้อเมื่อสักครู่เนี่ย ใครไม่ได้ทำก็ทำด้วยนะคะ อ่ะ ใครไม่ได้ทันนักเรียนก็สามารถไปเรียนย้อนหลังได้ เพราะว่าคุณครูบันทึกหน้าจอไว้อยู่ นะคะ เดี๋ยวจะส่งเป็นคลิปให้ ในช่วง ท้ายของวันนะคะ เพราะว่ายังมี หนึ่งทับสิบหก อีก โอเคไหมมิลลี่ เข้าไม่ทันไม่เป็นไร แต่คุณครูจะเอาวิดีโอที่คุณครูขอบหน้าจอวันนี้ค่ะ ส่งให้ โอเคนะมิลลี่ อ่ะ นักเรียนทำสิบข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้ ครูไปแล้วครูไปแล้ว ครู
อะไรนะครูไปแล้วเหรอ
มั่วแก
ยังไม่ไป
ไม่ ถูกแล้วนะ
คุณ
ห้ามลอกกันนะทำด้วยตัวเองนะ
คุณ มึงมีเครื่องคิดเลขอยู่ใช่ไหม
ห้ามลอกกัน
มึงใช้ได้เลยกูไม่รู้
เรียนมาก
สัญญาและซื่อสัตย์
เดี๋ยวคุณ
ซื่อสัตย์ ห้ามลอกกัน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่